สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจตัดเย็บเสื้อผ้าง่ายๆสไตล์โค้ชพี สวัสดีทุกท่านที่มาติดตามกันและก็มาดูย้อนหลัง เข้ามาเป็นกำลังใจสร้างความเป็นกันเอง โค้ชพีอยู่นครปฐมนะคะ ที่เข้ามาแล้วบอกชื่อเล่นสแลชจังหวัด อาชีพด้วยเราจะได้รู้จักกันมากขึ้น วันนี้เราจะมาแบ่งปันในหัวข้อเรื่อง สามขั้นตอนทำคอปีนรูปหัวใจ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ แบบก็มีอยู่ว่าแบบนี้ นี่นะคะ เราจะสร้างชิ้นหน้าขึ้นมาก่อนตามปกตินะคะ ตัวนี้เราไม่ต้องเผื่อ เผื่อสาบนะ เอาวัดลงมาสิบเซน จากริมกระดาษลงมาสิบเซนใครที่เข้ามาแล้วทักทายกันได้นะคะ ภาพชัดเสียงชัดไหมคะ ช่วยเช็คให้ด้วยนะคะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ เราเอาแค่ครึ่งตัวนะ เพราะเราจะเอาทำแค่คอปีนสวัสดีค่ะ คุณนิด ภาพชัดเสียงชัดไหมคะขอบคุณมากค่ะ หัวใจรัวๆอันนี้เอวนะคะ อก บ่า คอ วัดข้างคอเข้ามาหกเซนเหมือนเดิม หกเซนครึ่ง ฉากขึ้นเจ็ดเซนแบ่งครึ่งบ่าหน้าสามสิบสอง เราสร้างปกติไว้ก่อนนะคะ เพื่อที่จะทำคอ อันนี้เราได้ชิ้นหน้าแล้ว ชิ้นหลังเรามีแล้วเราไม่ต้องสร้างนะคะ เราต้องมีคู่กัน อันนี้ชิ้นหลังกับชิ้นหน้า คราวนี้เรามาดูวิธีสร้างคอนะคะ วิธีสร้างคอ เราวัดจากข้างคอเข้ามาหนึ่งเซนครึ่ง จุดนี้นะ เรามาเริ่มคอเลยนะ เราวัดจากตรงที่เราวัดเนี่ยออกมาสามเซนประมาณนี้ ส่วนคอลึกของเรา อันนี้แล้วแต่ความชอบนะคะ ลึกหรือไม่ลึก ของเราลึกประมาณ โค้ดเอา สิบเอ็ด เซนนะคะ อยู่ตรงนี้ แล้วเราก็ล่างคอได้ เราต้องการแบบไหน เราก็วาดไปแบบนั้น เราชอบรูปหัวใจแบบไหน ก็ขีดของเราไป จะเอากว้าง เราต้องดูตรงนี้ด้วยนะ กว้างไหม กว้างเกินก็จะโป๊ไป เราก็ดูเอา ประมาณนี้ เจ็ด เซน ต้องตีให้รับกันด้วย ก็วาดไปว่าต้องการรูปหัวใจแบบไหน ลึกหรือกว้าง ได้หมดนะคะ นะ ภาพชัดไหม ได้ประมาณนี้ คราวนี้เรามาต่อด้วยคอหลัง เพื่อที่จะหาความสูงของคอ แล้วก็เอาคอหลังมาวัด แล้วก็ข้างคอเท่ากัน ลง ลงไป หนึ่งจุดห้า นะคะ ข้างหลังเนี่ย จากเส้นเนี้ยลงไป หนึ่งจุดห้า เราก็จะได้คอนี้ตามเส้นสีเขียวนะ นี่นะ นี่คือจุดเข้าคอของเรา แล้วเวลาเราทำเราก็วัดว่าเราได้เท่าไหร่ เพื่อที่จะทำคอหลัง อันนี้ได้เก้าเซน คราวนี้กระดาษเราไม่พอ ตรงนี้ใช่ปะ มันหายไปเราก็ต่อ กระดาษมาต่อคอหลัง เข้ามาแล้วบอกชื่อเล่นด้วยนะคะ สวัสดีทุกท่านเลยค่ะ เข้ามาทักทายกันได้นะคะ บอกชื่อเล่นมาเลยค่ะ นี่นะ เราต่อกระดาษละ แล้วเราก็ขีดขึ้นไป จากจุดนี้เราขีดขึ้นไป เมื่อกี้คอหลังเราได้เท่าไหร่ เราก็วัดไป เราได้เก้าเซนเราก็ขีดของเราขึ้นไป นี้ แล้วก็ฉากออกมา ใหญ่สามเซน ข้างหลังเราก็ใหญ่สามเซน แล้วก็ตีให้รับกัน นี่นะคะ ยากไหม ไม่ยากเลยเนาะ นี่ไง เราได้คอปีนละ เราเราจะตัดให้ดู สรุปง่ายๆคือเรามีโครงสร้างอยู่แล้ว เราก็วาดคอ วาดจากจุดเนี้ย ลงมาเซนครึ่ง เข้ามาเซนครึ่ง วัดออกมาสามเซน คือเราต้องการปีนแบบไม่ ไม่ห่างคอมาก แต่ถ้าต้องการห่างคอมากก็วัดเข้ามาได้อีกนะ จะเอามาเข้ามาได้อีกสักเซนหนึ่งก็ได้เนี่ย เข้ามาแล้วก็ห่างคอใหญ่ จะเป็นเสื้อคลุมหรือเสื้ออะไรก็แล้วแต่ มันสร้างลักษณะเดียวกันนะ เราก็จะได้แบบนี้ คอปีน รูปหัวใจ เราก็จะได้รูปหัวใจที่เราต้องการ มันก็จะออกมาสองฝั่ง ถ้าจะเป็นคอเหลี่ยมเราก็ตีเหลี่ยมออกไป รูปหัวใจหรือห้าเหลี่ยมเนี่ย นี่ ความกว้างตรงนี้แล้วแต่เรา ความลึกก็แล้วแต่เรา ดูตามแบบว่าเราชอบแบบไหนนะคะ เนี่ยเสร็จละ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ลองไปใช้กันดูนะคะ เดี๋ยวโค้ชจะตัดให้ดู จะมองเห็นไหม สวัสดีค่ะคุณชบาแดง นี่นะเขาปีนเห็นปะคะ แล้วก็จะได้ลักษณะนี้ รูปหัวใจหรือห้าเหลี่ยมหรือคอยูได้หมด มาจากลักษณะเดียวกัน นี่นะ เราเอาเฉพาะรูปหัวใจ จะมีสาบมีกระดุมก็ได้นะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ไปละค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่มาให้กำลังใจ ใครสนใจเนื้อหาก็สอบถามได้นะคะ ทักมาหลังบ้านได้ค่ะ แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านค่ะ ไปละค่ะ เดี๋ยวไว้มีแบบดีๆมาเสนอต่อนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากค่ะ